วันนี้จะพาดูการใช้เรตินเอในการรักษาสิวนะครับ เรตินเอประกอบไปด้วยตัวยาไอโซเตรติโนอิน ซึ่งเป็นอนุพันธ์ของวิตามิน เอ นะครับ ตามท้องตลาดประกอบไปด้วย สอง ความแรงด้วยกันคืออยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สองห้าเปอร์เซ็นต์ และ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ฤทธิ์ที่มีผลต่อการรักษาสิวของเรตินเอมีดังนี้ ข้อแรกละลายหัวสิว ข้อที่สอง ยับยั้งการสร้างโคมิโดน ซึ่งโคมิโดนจะสามารถพัฒนาไปเป็นสิวได้ในอนาคต ไม่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อ พี แอคเน่ ซึ่งเป็นเชื้อที่เป็นสาเหตุของการเกิดสิว มีฤทธิ์ในเรื่องของลดการอักเสบ แต่ฤทธิ์ในข้อนี้จะมีฤทธิ์น้อยกว่าเบนแซกนะครับ ดังนั้นในการเลือกใช้ตัวเรตินเอจึงขออนุญาตแนะนำให้ใช้ในกรณีที่เป็นสิวลักษณะของสิวอุดตัน และมีการอักเสบของสิวเล็กน้อยนะครับ โดยการเริ่มใช้เรตินเอเราจะให้เริ่มใช้ที่ขนาดความแรงในขนาดที่ต่ำที่สุดก่อน และทาในระยะเวลาที่น้อยที่สุดประมาณ ห้าถึงสิบ นาที แล้วล้างออกจึงทำการนอนได้ในแต่ละคืนนะครับ เมื่อคนไข้สามารถทนได้แล้ว จึงจะสามารถทาให้มีระยะเวลาที่นานกว่า สิบ นาทีจนถึงครึ่งชั่วโมงได้ จึงทำการล้างออกแล้วจึงมีการทาครีมบำรุงต่างๆ แล้วสามารถนอนได้เลย ข้อควรระวังที่สำคัญของการใช้เรตินเอนะครับ ข้อแรกคือต้องระมัดระวังเรื่องแสงในเวลานอนนะครับ ต้องปิดไฟงดเล่นโทรศัพท์ในระหว่างที่มีการใช้ตัวยาเรตินเออยู่ เนื่องจากว่าการใช้ยานี้ใบหน้าเราจะไวต่อแสงมากขึ้น ดังนั้นโอกาสในการที่หน้าจะคล้ำจากการโดนแสงเหล่านี้จะมากขึ้นด้วยเช่นกันครับ ป้องกันได้เพียงทาครีมกันแดดก่อนนอนและงดให้แสงโดนใบหน้าโดยการปิดไฟและงดเล่นโทรศัพท์นะครับ ข้อที่สองของการใช้เรตินเอที่ต้องระวังคือถ้าเราใช้ยาไปในระยะเวลาหนึ่งแล้วจะพบว่าสิวจะเห่อขึ้นเต็มใบหน้า การที่สิวเห่อขึ้นเต็มใบหน้านั้น ทุกคนต้องระวังว่าห้ามหยุดใช้ยานะครับ ห้ามหยุดใช้ยาต้องใช้ยาอย่างต่อเนื่อง เพราะนั่นเป็นผลจากการรักษา คือจะทำให้สิวเห่อเกิดขึ้นได้ หลังจากนั้นไประยะเวลาหนึ่งเมื่อเราใช้ยาไปอย่างต่อเนื่องแล้ว สิวที่เห่อขึ้นนั้นจะหายลงไปและหายเองในที่สุดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการรักษาสิวอย่างถูกต้องและถูกวิธีจำเป็นต้องเข้าใจในเรื่องของการใช้เรตินเอและกระบวนการในการรักษาอื่นๆร่วมด้วยนะครับ ทั้งนี้หากใครก็ตามที่มีข้อสงสัยเกี่ยวกับการใช้เรตินเอหรือว่าเคยใช้เรตินเอแล้วเกิดปัญหาอย่างไร หรืออยากจะแบ่งปันอยากจะแชร์นะครับ ลองคอมเมนต์แล้วก็แบ่งปันและสอบถามกันมาได้เลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามอย่างเสมอมา อย่างไรก็ดีขออนุญาตฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กับคลิปนี้ด้วยนะครับ และคลิปอื่นๆด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ